สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาสอนใช้งานไฟล์สติกเกอร์ Goodnotes นะคะ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่แอป Google Drive เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ได้รับเลยนะคะ ทีนี้นะคะมันก็จะมีโฟลเดอร์ที่เป็นสติกเกอร์แพ็คค่ะ ให้เข้าไปเลยนะคะ ไฟล์สติกเกอร์นะคะ มันจะแยกเป็นโฟลเดอร์เนาะซึ่งทั้ง 3 โฟลเดอร์เนี้ยนะคะ จะเป็นไฟล์สติกเกอร์เหมือนกันแต่ต่างกันที่นามสกุลค่ะ ให้เราเลือกใช้นามสกุลไฟล์ที่เราต้องการได้เลยนะคะสำหรับผู้ใช้งาน Goodnotes นะคะ ให้ใช้งานไฟล์ 03 ค่ะ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ 03 Pre-cropped Goodnotes ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะจะมีไฟล์ตัวนี้นะ ที่จะเป็นไฟล์เขียนว่า .goodnote นะคะ ให้เราคลิกจุด 3 จุดนะคะ แล้วเลือก Open in Goodnotes ได้เลยนะคะหรือเราจะกดเปิดขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วเลือกจุด 3 จุดที่มุมขวาบนตรงนี้นะคะ แล้วเลือกคำว่า Open in ค่ะ เราก็เลือก Goodnotes ได้เลยนะคะ Google Drive จะขึ้นว่า unsupport file type นะคะ ซึ่งเป็นปกตินะคะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์นามสกุล Goodnotes ค่ะ ซึ่ง Google Drive เนี่ยไม่สามารถ preview ให้ดูภายใน Google Drive ได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะส่งไฟล์นี้เข้าไปในแอป Goodnotes ได้เลยค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือก Goodnotes ได้เลยนะคะ แล้วก็จะรอแป๊บหนึ่งค่ะ มันก็จะขึ้นว่า import to Goodnotes นะคะ ให้เราเลือกเป็น import as new document นะ แล้วก็เลือกตำแหน่งไฟล์ได้เลยค่ะ วิธีใช้งานไฟล์ Pre-cropped Goodnotes นะคะ ให้เรานะคะใช้เครื่องมือ Lasso ตัวนี้นะ select สติกเกอร์ที่เราต้องการค่ะ จากนั้น copy ค่ะ แล้วก็ไปวางในไฟล์ที่เราต้องการได้เลย กดเพจอย่างนี้ได้เลยค่ะ อาจจะปรับขยายยังไงก็ได้นะ หรือนะคะเราจะเปิดเป็น 2 หน้าต่างคู่กันกับไฟล์อื่นๆก็ได้ค่ะ Copy นะคะ แล้วก็มาวางได้เลยค่ะ อย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือนะคะ Goodnotes นะ เพิ่งออกฟีเจอร์ใหม่นะคะ เป็น Add Element นะ เราก็สามารถจะ Add Element สติกเกอร์ที่เราต้องการใช้งานบ่อยๆนะคะ ไปได้เลยค่ะ ใช้เครื่องมือ Lasso เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือก Add Element ค่ะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ไฟล์สติกเกอร์รูปแบบอื่นๆนะคะ ไม่สามารถที่จะ Open in เข้า Goodnotes แบบนั้นได้นะคะ เพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแค่รูปภาพไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ วิธีการ Open in นะคะ จะใช้ได้เฉพาะกับไฟล์ Pre-cropped Goodnotes เท่านั้นนะคะ และต้องคลิกเข้าไปที่ไฟล์นะคะ ไม่สามารถคลิกทั้งโฟลเดอร์แบบนี้ได้นะคะ ต้องเข้าไปในโฟลเดอร์และคลิกที่ไฟล์ก่อนนะคะ